อ แต่ลองออกมาชี้ที่ว่าทวีปแอฟริกาเนี่ยมันอยู่บริเวณไหนเอออ่ะ
ตัวนอก
อันเนี้ยแผนที่นี้คือแผนที่อะไรนะ
โลก
แผนที่โลกมันรวม
หนูรู้รู้รู้หนูหนูหนู
ทั้งหลายทวีปใช่ไหม เอา ไอ้อย่าขี้โกงแอบดูนี่อ่ะ
หนู
อ่าดูเลยอ่ะ
หน้า
ห้ามห้ามดูชื่อประเทศนะ
เห็นแล้วครู
อ่ะปอนเมฆลองออกมาชี้ดูอ่ะเดี๋ยว
อ่ะ
เอออ่ะ
เดินไปสิ
ลองออกมาชี้ที่อยู่ไหน ตรงไหนทวีปแอฟริกาไหน
เฮ้ย
ใจเย็นอ่ะตรงไหน
มอง
เนี่ย
ดังออฟเล็กเนี่ยตรงนั้นตรงกลางเลยอ่ะ
เฮ้ย
ไม่ใช่รางวัลนะไกด์ที่จะขนมให้รางวัลก่อนอ่าบริเวณไหนครับ บริเวณนี้เหรอ
ไม่ครับดูนี่ครับ
แล้วข้างบนนี่คืออะไรอ่ะ
ยุโรป
ฮะ
ยุโรปครับ
ยุโรปอ๋อตรงนี้คือ
กราบ
แน่ใจ
แน่ใจครับผมดูมาเมื่อกี้
อ๋อดูมาสังเกตจากครับผมว่าไงครับ
หนูไม่ไม่ออกไปอ่ะ
สังเกตจากอะไรอะ
เป็นรูปหัวขวาน
อุ้ยไม่ใช่หรอทางนู้นหรือเปล่า
เอาสังเกตดูดี
ไม่ตรงกลางเป็นรูปหัวใจ
หัวขวาน
เธอคิดว่ามันคล้ายกับรูปอะไรอะ
รองเท้าบู หัวใจ
ลูกช้าง
ขวาน ช้างครับ
รองเท้าบูก้อนขี้
แผนที่
แต
หัว่ช้าง
ลองสังเกตดีๆเขาชอบว่ามันเหมือนกับ
คอน
หนู
หมอ
ของสัตว์ชนิดนึง
ขวาน
เหมือนช้าง
ช้าง แรก
ช้างไงวะ
เหมือนเลยนะ
เปล่า
กระต่ายวะ
เหมือนตรงไหนของแรดเอา
เหมือนเห็ดเลย
งอ งา
เนี่ย
เออ
ช้าง
ใช่ใช่ใช่เหมือนตรงนอแรดถูกต้อง
เห็นงอ
เนี่ย
เห็นไหม
ว
โค
นี่ไงเนี่ย
าย
กระต่ายโซมาเลเซียเปล่า
เห็นไหม อันนี้คือหัวไงอันนี้คือ
ช้างช้าง
งอขึ้นมาไง
เอาจากโซมาเลเซีย ก็บอกว่าแรก
เออครับนะถูกต้องครับ
ฮะ
เนี่ย
ไอ้ตรงนี้แหละคือทวีปแอฟริกาเขาบอกว่ามันจะเหมือนกับนอแรด
หนูมองเป็นช้างอ่ะแรด
เหมือนเห็ดกลัวเหมือนช้างเลยนะ
เห็นโค
ลองสังเกตดีๆเหมือนนอแรดนะครับนะ
เป็นฮิปโปหรือเปล่า
เอาไม่เป็นไร
ไม่เหมือน
บางคนอาจจินตนาการแตกต่างกันไปไม่ว่ากันครับเนาะแต่
เออ
ส่วนใหญ่เขาดูบอกว่าเหมือนกับนอแรดนะครับนะอ่ะโอเค
ครับมันเหมือนแผนที่ครับ
นะ
เหมือนแผนที่ครับ
เออแบบนี้ครับนะอ้าวคราวนี้
และอี
ครั้งที่แล้วเนี่ยเราเรียนยุโรปเนี่ยมันแบ่งออกเป็นกี่ภูมิภาคนะ
สี่
แล้วคราวนี้แอฟริกาบ้างแอฟริกาก็แบ่งเหมือนกันมันมีหลายโซนหลายภูมิภาค
สี่
แต่ใครตอบได้บ้างว่า
ห้า
ห้า
แหมหูไม่ทันถามมันมันตอบแล้ว รอถามดิเออ ดีจังนะ เออมันอยากตอบแต่แย่ฮะ
ก็เดี๋ยวมีคนแย่งตอบ
อ๋อเอาแบ่งออกกี่ภูมิภาค
ห้า
เอาหนึ่งคือ
เหนือ
แอฟริกาเหนือ
เหนือ
แอฟริกาตะวันตกแอฟริกากลางแอฟริกาตะวันออกแอฟริกาใต
เอา
ตะวันใต้
้
เดี๋ยวงงตะวันใต้
เธอ มาทีได้ไหมหนึ่งที่เอาแอฟริกาเหนือ
ตะวันใต้
แอฟริกาตะวันตก
แอฟริกาตะวันตกแอฟริกาตะวันออกใช่ไหมแอฟริกากลางสุดท้ายคือแอฟริกาใต้ใช่ไหม
แอฟริกากลาง ห้า
เอาตอนนี้ แล้วเรารู้แล้วมีทั้งห้าภูมิภาคแบบนี้ และเธอรู้ไหมว่าทวีปแอฟริกาเนี่ยทิศแต่ทิศติดกับอะไรบ้างล่ะ
มือ
ติด
ติดกับ
กับ
เออ
ยุโรป
เอา
เอเชีย
เริ่มจากทิศเหนือก็ได้ทิศเหนือทิศเหนือ
ยุโร
ยุโร
ป
ป
เออทิศเหนือติดกับยุโรปติดกับยุโรปใช่ไหม
กับเอเชีย ค่ะ
มันก็มีทั้งทะเลติดด้วยเนาะ
ค่ะ
มีทะเลขวางนิดนึงแล้วก็มีส่วนที่เป็นดินใช่ไหม
ทะเลเมดิ
มหาสมุทรอินเดีย
เออ
เตอร์เรเนียน
มันมีอะไรมาขั้นตรงยุโรปนิดนึงนะ ทะเลอ่ะ
ทะเล
ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน
เมดิเตอร์เรเนียน
มิเตอร์เรเนียน
เออ แล้วทิศใต้ติดกับอะไรเอ่ย
ทิศใต้
เฮ้ย
ติดกับ
ติดกับ แอฟริกาใต้
แอฟริกาใต้
ไม่ มันติดกับ
ติดกับมักเซีย
ใต้ ใต้สุด แหลม มหาสมุทรแอตแลนติก
เออได้เนาะ
อ่าวอนวิส
เออเอาแล้วทิศตะวันออกล่ะติดกับอะไรอ่ะ
วันออก
ทิศตะวันออกติดกับอินเดีย
มหาสมุทรอินเดียมหาสมุทรอินเดีย
อินเดีย
ตะวันตกล่ะ
ตะวันตก เอ่ออะไรวะมหาสมุทรแอตแลนติก
ทิศตะวันตกติดกับ
ไหนวะ
แลติก
อ่าวกินี
กินี หรือมหาสมุทร
อ๋อ อ่าอ่าอ่าโอเค
แอตแลนติก
อ่ะโอเคครับแต่คราวเนี้ย วันนี้เราจะเรียนคร่าวๆเนาะไอ้มันแบ่งออกเป็นห้าภูมิภาคใช่ไหม นะครับนะแต่วันเนี้ยเดี๋ยวเราจะ มาศึกษาว่า แต่ละภูมิภาคเนี่ยมันมีประเทศอะไรบ้างดูที่หน้าตาเรารู้จักไหมแต่ก่อนอื่นวันเนี้ยเราจะเรียนเกี่ยวกับลักษณะ เขาเรียกว่าไงภูมิประเทศเนาะโดยรวมก่อนนะครับนะเดี๋ยวค่อยไปลงลึกถึงประชากรเป็นคนแบบไหน เป็นคนเหมือนยุโรปหรือเปล่าล่ะเคยคิดว่าเหมือนกันไหม
ไม่อะ
ก็เคยเห็นใช่ไหมคนแอฟริกาเป็นไง
ดำ
อ่ะเออไม่ใช่คนดำเขาเรียกคนผิวสีไม่ใช่คนดำเลย
ดำ บ
เออแล้วเรียกคนผิวสีครับเนาะแล้วก็จะมีลักษณะจะเหมือนคนยุโรปหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเออ
น้ำตาล
บินได้
นะครับนะเขาโครงจะเหมือนกันหรือเปล่าไม่รู้เนาะแต่ตอนเนี้ยชั่วโมงเนี้ยเรามาเรียนคร่าวๆก่อนนะครับเนาะภาพรวมก่อนนะครับนะว่า ทวีปแอฟริกาเนี่ยมันมีประเทศอะไรบ้างมีกี่ภูมิภาคเนาะอาณาเขตติดกับอะไรบ้างครับเนาะนะครับอ่ะโอเคหนูเป็นที่ครับหนูกด stop แล้วเอาใหม่ไหม เออเก็บนะครับ เออตรงนี้
เอามาเอามาเลย เอาไม่ถามกูเหรอ
อ่ะ ถามเนาะโอเค อ่ะคราวนี้ถึงงานของเธอแล้วนะ
โอ้
เดี๋ยวมันจะมีอยู่ห้าภูมิภาคเดี๋ยวครูจะแบ่งให้เธอเนี่ยออกเป็นห้ากลุ่มย่อยๆแล้วกันเนาะห้ากลุ่มนะครับนะเดี๋ยวครูแบ่งให้นะครับเป็นห้ากลุ่ม
แบ่งนะ
เธอศึกษาอะไรบ้างล่ะศึกษาไม่ยากก็คือ ให้เธอเนี่ยศึกษาเกี่ยวกับประเทศเนาะ ต่างๆใน ในภูมิภาคที่เธอได้รับนะเออแล้วก็นอกจากประเทศปุ๊บศึกษา ตำแหน่งที่ตั้งด้วยมันตั้งอยู่บริเวณไหนเออของโลกครับนะ สองศึกษาขนาดของพื้นที่ในภูมิภาคนั้นๆครับนะสาม อาณาเขตว่ามันติดกับอะไรบ้างนะครับนะติดกับอะไรบ้างนะครับนะ แล้ว สุดท้ายจะให้เนี่ยออกมานำเสนอสักนิดสักหน่อยนะครับนะพอคร่าวๆให้เข้าใจว่ามันมีประเทศอะไรบ้างเนาะแต่ละภูมิภาคครับนะอ้าวฉะนั้น เดี๋ยวครูแบ่งกลุ่มก่อน
สุ่ม
ไม่ต้องสุ่มแล้วไม่เอาละ
โอ้
สุ่มเป็ดค่ะครู
ก็แค่ห้าเอง
เป็ด
ก็นับหนึ่งถึงห้า
เดี๋ยวทำกลุ่มจริงแหละแบ่งเป็นกลุ่มให้แต่ให้เธอเนี่ยทำสมุดไปสมุดมันนี่แหละครับเนาะเดี๋ยวค่อยนำเสนอเอาตอนนำเสนอเนี่ยค่อยรวมกลุ่มกันนำเสนอเอาครับนะอ่าสี่คนนี้เอาเป็นภูมิภาคแรกก็คือภูมิภาค
ครูหา
ภูมิภาคอะไรนะ
จะบอกว่าครูได้พูดอย่างเงี้ย
ครูหาคนดีๆคุยได้
แอฟริกาเหนือสี่คนนี้เอาเป็นแอฟริกาเหนือนะ
แล้วก็อันนี้เป็นหนึ่งคน
อ้าว
เดี๋ยวเป็นแอฟริกาเหนือ
โอ๊ยปวดท้องจังเลย
นี่สี่คนนี้แล้วก็อีกคนนึง
อะไร สี่คนนี้
สี่คนนี้เอาเป็น
ชอบชอบ
แอฟริกา
ชอบชอบชอบ
ตะวันตก อืม
ชอบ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 หนึ่งสองสามสี่
สี่
หนูไม่อยากอยู่แก๊งนี้
สี่คนนี้
ไม่อีตากับไอ้คนนั้นอยู่กลุ่มแรก
เอาเป็น
ไม่เอาอ่ะ
แอฟริกาตะวันออก
เออว่ะ
สี่คนนี้
นั่นไงว่าเลย
เอาเป็น
พูดไม่ขาดคำอ่ะ
แอฟริกากลางส่วนสี่คนนี้เธอนั่งที่ใครที่มันเนาะเอาเป็นสุดท้ายคืออะไรแอฟริกาเลย
แอฟริกาตะวันออก
โอเคแอฟริกาใต้ครับเอา
ก่อนนะครับ
เอาทำอะไรบ้างหนึ่ง
ตะวันออก
อันดับแรกหนึ่งนะเธอทำสันสมุดคือเขียนไปว่า
ทวีปแอฟริกา
ทวีปแอฟริกาแล้วเธอได้ภูมิภาคอะไรเธอก็เขียน
ภูมิภาคพอแล้วตะวันออก
ทวีปแอฟริกาภูมิภาค
ภูมิภาคนั้นไปครับนะ แล้วทำอะไรบ้างหนึ่งคือดูว่าแต่ละภูมิภาคเนี่ยมันมีประเทศอะไรบ้างเออครับนะ
กลางตะวัน
อย่างนี้เลยเหรอ
สองสองบอกที่ตั้งมันอยู่บริเวณที่ใดที่ตั้งมันนะบนโลกบอกเป็นพิกัดเธอเรียนมาแล้วละติจูดลองจิจูดเรียนมาแล้วเนาะบอกเป็นพิกัดว่ามันอยู่บริเวณใดสามคือบอกอะไรบอกอาณาเขตว่าภูมิภาคเธอนะสี่ทิศมันติดกับอะไรบ้างจำไว้นะ
อ๋อ
เออนะครับสุดท้ายสี่เอาบอกขนาดของพื้นที่ว่าภูมิภาคเธอเนี่ยมีขนาดพื้นที่ประมาณเท่าไหร่
ยากอ่ะ
อันสุดท้ายอันที่ห้าเขียนอันที่ห้านี้แถมเธอสุดท้ายที่ห้านะฟังดีๆอันนี้อาจจะยากนิดนึงแต่เธอเคยทำแล้วอันที่ห้าคือบอกลักษณะภูมิประเทศโดยรวมของภูมิภาคนั้นโดยดูจากแผนที่เกี่ยวกับความสูงต่ำของพื้นที่หรือดูพื้นที่ที่มันสามารถบอกลักษณะภูมิประเทศได้ว่ามันเป็นทะเลทรายเป็นภูเขาเป็นอะไรนะครับนะโดยรวมส่วนใหญ่ทวีปแอฟริกาเนี่ยมีทะเลทรายเท่านั้นครับมีทะเลทรายที่ดังๆด้วยนะครับนะ
โอ้ทำไมมันเยอะจังอ่ะ
เออ มีอยู่ห้าข้อหลักๆที่เธอต้องทำนะครับนะหนึ่งก็คือ
โอ้ยปวด
บอกประเทศว่ามีประเทศอะไรบ้างนะครับสองคือบอก อะไร ตำแหน่งที่ตั้งนะครับนะว่ามันตั้งอยู่ ละติจูดเราจุดเท่าไหร่สามก็คือบอกเกี่ยวกับอาณาเขตว่ามันติดกับอะไรบ้างเนาะสี่บอกขนาดของ ภูมิภาคมีขนาดเท่าไหร่ครับนะสุดท้ายห้าก็คือบอกลักษณะโดยรวมเนาะ
บอก
บอกภูมิประเทศโดยรวมนะครับนะของภูมิภาคนั้นๆโดยศึกษาจาก
สี่ขนาดใช่ไหมคะ
ครับ
ขนาดข้อสี่
ครับได้หมดเลยอันไหนก็ได้ได้หมดเลยครับสลับได้หมดครับไม่ว่าครับเนาะ โดยศึกษาจากแผนที่ต่างๆที่ครูเคยสอนไปเนาะในหนังสือก็มีให้ดูครับ
ลักษณะเหรอ
ดูแล้วก็วิเคราะห์เอาว่า สีแบบนี้มันคืออะไรนะครับนะดูหลายแผนที่มาประกอบกันครับส่วนใหญ่มันจะมีทะเลทรายนะนะครับแต่ละภูมิภาคนะครับน่าจะดูดี
ประเทศนา นามิเบียเหรอ
นะครับเอ่อเราลองสังเกตดูหน้าเจ็ดเจ็ดสิเห็นไหมอันนี้ก็เป็นสามารถบอกภูมิประเทศได้ไหมอย่างเช่นจะเป็นแอ่งเป็นหญ้าเป็นทุ่งหญ้าเป็นทะเลทรายไหมมันสามารถบอกได้ฉะนั้นเนี่ยเธอดูหลายๆแผนที่เนี่ยเอามาผนวกกันครับนะให้เป็นเนื้อหาเป็นเรื่องเดียวกันนะครับ
อันนี้คือเราบอกประเทศใช่ไหม
แห้งแล้งมาก
อย่างนี้
ขนาดเธอต้องเขียนประเทศก่อน
ทั่วทั่ว
เขียน
มึงเขียนประเทศหมดเลย
เขียนได้เหรอ ไม่แต่ไม่เราไม่ร่วงเลย
ที่อยู่อันเนี้ยนะ มอเต
อี
ครูคะ เขียนประเทศหมดเลยเหรอคะ
ครับ
โอ้โห
ไม่เพราะภูมิภาคเธอนะ เออก็ของเธอ
ไม่มันออกไม่รู้
อ่าเมื่อกี้ ที่ปรเมศชี้ไปถูกต้องครับเนาะทวีปแอฟริกาก็อยู่บริเวณนี้ครับเนาะ
อยู่ตรงกลาง
เห็นไหมเธอดูแค่นี้ก็รู้เนี่ยว่าลักษณะภูมิประเทศเนี่ยแต่ละภูมิภาคเป็นยังไงไหม
ข้างบนน่ะแห้งแล้งมาก
เออแค่สีประกอบไปแล้วแห้งแล้งเนี่ยอาจจะเป็นทะเลทรายนะเออครับนะสีเขียวอาจจะเป็นทุ่งหญ้าได้นะ เห็นไหมแค่นี้ก็สามารถอธิบายแล้วนะว่าแต่ละ
ประเทศไทยอยู่
แต่เธอต้องรู้ว่า ภูมิภาคของเธอเนี่ยมันอยู่ตรงไหนเออของแผนที่ เธอถึงวิเคราะห์ได้โอเคไหมครับเนาะ
แห้งแล้ง
นี่ของเราตรงนี้
อยู่ไหน
ฝั่งที่เป็นนอแรก
ประเทศไทยอยู่ตรงไหน
ที่เป็นเขาอะ ฝั่งนี้
เจริญครับผมว่าประเทศไทยเจริญ เชื่อผมแล้ว
เออใช่ไงเออ
ครับ
ครับ
ใช่
มีมาลี
ภูมิภาคใต้ทวีปแอฟริกาภูมิภาคเหนือ
มีประเทศมาลีด้วยเหรอวะ
เห็นไหมบาง
ก่อนที่ประเทศมาลี
บางประเทศอาจจะไม่ได้ยินชื่อแม้แต่มีนะ
บอกตำแหน่ง
มีประเทศไม่หนาวด้วยเหรอ
อ้าวเสริมนิดนึงครับเสริมนิดนึง
อ๋อมันมีบอกอยู่
อ่าทวีปแอฟริกาเนี่ยเสริมนิดนึงนะ มันมีฉายาว่าทวีปมืดนะเพราะอะไรไหม
ว่า
มันเป็นเพราะอะไรไหม
เพราะไม่เปิดไฟ
จริงๆมันเป็นทวีปที่ ค้นพบค้นจนสุดท้ายเลยมันเป็นทวีปที่ไม่มีอะไรน่าสนใจอ่ะก็เลยไม่
ทำไมมีประเทศเยอะจังเลยคะ
ใช่ครับนะครับนะมันมีฉายาเนาะว่าทวีปมืดนะครับนะ
คือเป็นไง
จากเห็นไหม เห็นไหมครับเนี่ยทวีปมืดเนาะ อยู่กลางทวีปครับนะ
ตำแหน่ง
ไม่
ประชากร
มีประเทศมาเลเซีย
อ่าโดยรวมในแอฟริกาเนาะมี ทั้งทวีปนะมันมีพื้นที่ประมาณเนี่ยโห สามสิบล้านตารางกิโลเมตรโดยประมาณเห็นไหม
ตารางกิโลเมตร
ใหญ่กว่าเราเห
ตำแหน่ง
เท่า
รอคะ
คืออะไรอ่ะ
หนึ่งตารางกิโลเมตรเท่าไหร่ครับ
กว้างนะครับนะกว้างกว้าง
ตั้งอยู่
บอกว่าใหญ่เป็นอันดับสองรองจากทวีปเอเชียไหม นะครับนะ
เอเชียใหญ่ที่สุด
เอเชียขนาดเอเชียใหญ่ยังมีแค่ไม่กี่ประเทศ
ทำไมถึงบอกว่าเป็นทวีปมืดล่ะฉายาทางการทวีปเนาะ ที่ถือว่าเรียกว่าทวีปมืดเพราะอะไรอ่ะนี่ไงเนื่องจาก ภูมิประเทศมีความทุรกันดารเห็นไหมพื้นที่ทะเลทรายแห้งเห็นไหม กว้างใหญ่ทำให้ยากแก่การเข้าถึงเห็นไหมมันเป็นพื้นที่ที่มัน
มีมี
มันไม่ค่อยเหมาะสมอะคนไม่ค่อยเข้าอยู่นะครับนะ ทุรกันดารเกินก็เลยเรียกว่าทวีปมืดนะครับนะ
ทะเลทรายมันเยอะ
ใช่ครับมันแห้งแล้งอ่ะมันทำอะไรยากมันจะเพาะปลูกทำนู่นทำนี่มันยากไง มัน ไม่เหมาะสมแก่การ
ไอที่มัน
อยู่อาศัยการเพาะปลูกเนาะมันก็เลยเรียกว่าทวีปมืดนะครับนะ
อืม
นะครับเธอลองดูสิเห็นไหมเคยเห็นในคลิปพวก TikTok ในเฟซไหมมัน เป็นแอฟริกาเนี่ยมัน
มาลี
ขาดแคลนอาหารแคลนน้ำไหม การพัฒนาเนี่ยมันน้อยครับเนาะไม่เหมือนทวีปอื่นนะครับนะมีการพัฒนาสูงครับเนาะนะครับ
เยอะ ออสเตรเลีย
นะครับ แล้วผิวสีเนี่ยมันเป็น ชนเผ่าพื้นเมืองเขานะจริงๆนะครับนะผิวสีนะเราก็ไม่ควรไปดูถูกเขาเลยนะครับนะ
ส่วน
นะครับ
ไนจีเรียเยอะสุด
ทิศเหนือที่เธอบอกเมื่อกี้ครับนะติดกับอะไรบ้างก็ถูกต้องครับนะติดกับทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับเนาะติดกับช่องแคบต่างๆครับเนาะช่องแคบ ครับ
ข้อสองคืออะไรนะ ข้อสอง
เห็นไหมครับเนาะติดกับทะเลแดงอ่าวเอเดนก็มีครับนะ นี่เห็นไหมครับทิศ ต่างๆครับทิศตะวันตกก็ติดกับมหาสมุทรแอตแลนติกเนาะ
เนี่ย
ชิลีนะครับเนาะทิศใต้ก็ติดกับชาวแอฟริกาเหมือนกันติดกับมหาสมุทรอินเดียครับนะ นี่คือที่ตั้งของทวีปแอฟริกาครับนะเป็นละติจูดเนาะลองติจูดแต่ของเธอเธอต้องไปหาเจาะลึกในแผนที่ไปดูว่าภูมิภาคเธอเนี่ยมันติด กับละติจูดไหนบ้างครับนะ เออจุดไหนบ้าง อันนี้อันนี้เป็นของทั้งทวีปนะอันนี้เป็นของทั้งทวีปนะ แต่เธอต้องไปหาเฉพาะของเธอ ครับนะ
ด่า นี่ไงด่าฮะ ใช่หรือ นี่ไง
ไหนดีครับมาช่วยดู หนูได้อะไรเลย
เฮ้ย
นี่ดูรูปนี่ เธอก็กัดเอาก็มีเรื่องอะไร
เยี่ยมเลย ไอ้เหี้ยนี่มันร้าน เออจำไม่ได้เลยไง
มีกัด
จำไม่ได้เลย
เส้น เธอก็ตีเอา
จำไม่ได้เลย
กัด
อะไร
เส้นนี้เนี่ย กัดเอาเส้นเนี่ยไหมประมาณนี้ เส้นเนี่ย ประมาณนี้ เอาคือประมาณเอาประมาณกลาง เธอตีกรอบสี่เหลี่ยมเออ ครับ อย่างเส้นนี้
บ้าหรือเปล่า
อย่างเส้นนี้
จำไม่ได้
ตีไปเลยประมาณสิบองศาไป องศาเลยจำได้ไหม ที่มหนึ่งนี่หว่าเราสอนพิกัดอะไรไม่ใช่มสองนี่หว่า มหนึ่งนี่หว่าพิกัดแต่มสองมันไม่ได้สอนเรื่องพิกัด อืมสอนมันก็ไม่ทันแล้วแหละ ถ้ามหนึ่งเธอสอนพิกัดไงสอนวาดแผนที่อ่ะ จะตีไหมกัน
ต้องกี่ชั่วโมง
สมมติอันเนี้ยมันก็จะเริ่มจาก
บอล
ยี่สิบห้า เสียเวลาเดี๋ยวเธออธิบายเธอก็ยากอยู่เลย
ตีไม่ได้เลย
ห้าร้อยหกสิบเก้า
นี่ไง
ตารางกิโลเมตรใช่ไหมคะ เด้ เอาง่ายเชียว เอาง่ายเชียว ใช่ อันนี้ติดกับอะไรคะ
ไหนครับ
ทิศตะวันตกของแอฟริกา
ทิศตะวันตกเหรอ
ไอ้คือคนพูดไอ้อ้ำกับเขาถือ ไอ้ใหม่ก็อยู่ตรงกลาง ไอ้อ้ำไอ้ใหม่ก็ขยับมาถือ ไอ้ฟิวก็ขยับไปตรงกลาง
สองซับแล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอ ทวีปแอฟริกาตะวันตก มีประเทศ หนึ่ง หนึ่ง เบนิน สอง บูกินาฟาโซ สาม กาบูเวดี สี่ โกตดิวัว
ขณะนี้เวลา
ห้าแกมเบีย
สิบนาฬิกาห้าสิบนาที
หกกานาเจ็ดกินีแปด
ขณะนี้เวลา สิบนาฬิกา
กินีบิซาว
ห้าสิบนาที
เก้าไลบีเรีย
หมดเวลารู้ภาคที่สอง
สิบ มาลี สิบเอ็ด มอริเตเนีย สิบสอง ไนเจอร์ สิบสาม ไนจีเรีย สิบสี่ เซเนกัล สิบห้า เซียร์ราลีโอน สิบหก โตโก
อืมอ่ะ
อาณาเขตพื้นที่หกแสนหนึ่งหมื่นเอ้ยหกแสนหกแสนหก
หกล้านหรือเปล่า
ล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าตารางกิโลเมตร มีประชากรสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดล้านคน
อาณาเขตติดกับ ทิศเหนือติดกับแอฟริกาเหนือ ทิศตะวันออกติดกับแอฟริกา
ชี้ด้วยตรงไหน
กลาง
อืมแต่ต่อเลยต่อเลยต่อคนอ่านอ่านเลย
ทิศตะวันตกติดกับมหาสมุทร เอ้ย ทิศใต้ติดกับอ่าวกินี ทิศตะวันตกติดกับมหาสมุทรแอตแลนติก
สี่ ลักษณะภูมิประเทศโดยละเอียด มีพื้นที่สูงฟาตาลาฟาตาจาโลน ที่ราบสูงจอร์จมีความสูง สองร้อย เมตร และมีความสูง สี่ร้อย เมตร บางแห่ง และมีทางน้ำผ่าน สภาพเขตภูมิอากาศ แบบทะเลทรายเขตร้อน แบบกึ่งแห้งแล้งเขตร้อน แบบร้อนชื้นแถบสูงส่ง แบบเขตมรสุม แบบสะวันนา เขตพืชพันธุ์ หนึ่ง ทะเลทราย สอง ทุ่งหญ้าสะวันนา สาม ป่าดิบชื้น สี่ มีป่าชายเลน ห้า กระบองเพชร หก ปาล์ม สัตว์ป่ามี จิ้งจอกเฟนเนก แร้งดำใหญ่พันธุ์แอฟริกา เสือชีต้าอยู่ที่อุทยานแห่งชาติและนกกระจอกเทศค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
อ๋อตรงนี้เป็นที่ที่มีสัตว์หลาย เยอะอยู่เนาะ งั้นเสือชีต้าเนาะ มันเป็นทุ่งหญ้าใช่ไหมมันเป็นทุ่งหญ้าสวรรณาใช่ไหมมันเลยมีสัตว์เยอะใช่ไหมครับเนาะโอเคครับเชิญครับ
ไปไปไปเข้า
เอากลุ่มต่อไปครับมาเร็ว เอาถ้าพร้อมมาเริ่มเลยครับ
ข้อหนึ่ง
อ่าหนูบอกก่อนว่าวันนี้ไม่ต้องแนะนำตัวแต่บอกว่าวันนี้ครับมานำเสนอเรื่องอะไร นำเสนอเกี่ยวกับทวีปฟังมาถึงแล้วไม่ต้องแนะนำตัวนะบอกว่าวันนี้ครับจะมานำเสนอเกี่ยวกับทวีปแอฟริกา ได้รับมอบหมายในภูมิภาคอะไรก็ว่าไปครับอืม
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอ ทวีปแอฟริ
นำเหนือนำเสนอ
นำสวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอทวีปแอฟริกา
เออ วันนี้ได้รับหัวข้อคือภูมิภาคอะไรเอ่ย
ได้ วันนี้ได้รับหัวข้อภูมิภาคแอฟริกาใต้
เออเอา
มีประเทศดังนี้
เดี๋ยวลองบอกซิว่าทวีปแอฟริกาใต้ภูมิภาคแอฟริกาใต้อยู่ไหนนะทวีปแอฟริกาเนี่ยอยู่บริเวณไหนครับชี้เพื่อนดูด้วย
นี่ค่ะ
เอออ่ะลองวงกลมสิครับบริเวณไหนเอ่ยวงกลมสิ รัศมีเพื่อนดูสิเออบริเวณนั้นนะโอเคครับอ่ะต่อเลย มีประเทศอะไรบ้างเอาชี้ด้วยเดี๋ยวคนชี้ประเทศชี้หน่อยคนนึง เอาหนึ่ง
ตามชี้ประเทศ
เอาใครก็ชี้ประเทศคุณหน่อยสิเอา
แป้งสีประเทศด้วย
ยกสูงนิดนึงแต่ที่ยกสูงนิดนึงเอออ่ะ
หนึ่งประเทศ บอตสวานา สอง เลโซโต เอ้ยเลโซโท
เอาเพื่อนๆดูหนังสือตามไปครับดูหนังสือตามไปว่าประเทศอยู่ไหนบ้าง
สาม นามิเบีย
บางประเทศไม่รู้จักชื่อนะเราเนาะไม่คุ้นชื่อนะครับนะเออ
สี่แอฟริกาใต้ ห้าเอสวาติเนีย
เธอตรวจสอบด้วยนะเผื่อบางทีเพื่อนเขาพูดผิดนะครับนะเธอดูนะครับนะจะได้เสริมเนาะแก้ไขนะครับนะเอาต่อเลยครับ
สอง อาณาเขตของพื้นที่และประชากร อาณาเขตของพื้นที่ สอง สองล้านหกแสนเจ็ดหมื่นสองพันแปดร้อยสามสิบเอ็ดตารางกิโลเมตร
เออ
ประชากรหกสิบแปดล้านคน
นะครับ
สาม อาณาเขตที่ติดกับ อะไรบ้าง สี่ทิศ หนึ่ง ทิศเหนือติดกับ แองแองโกลา สอง ทิศตะวันออกติดกับ ซิมบับเว
เออ
สาม ทิศใต้ติดกับมหาสมุทรอินเดียและแอตแลนติก สี่ ทิศตะวันตกติดกับอ่าววอนวิส
ครับมาต่อเลย
สี่ ลักษณะภูมิประเทศ เป็นที่ราบสูง ระดับความสูง สี่ถึงหนึ่งร้อย เมตร
อืมที่ราบสูงใช่ไหม อ๋อมันเป็นสีน้ำตาลใช่ไหมบริเวณแอฟริกาใต้ใช่ไหมที่ราบสูงใช่ไหมนะ อ๋อ
มีสัตว์ หนึ่ง เม่นแอฟริกาใต้ สอง วิลเดอบีสต์ วิลเดอบีสต์
เออ
สาม วัด วัด ฮาร์ดวัด สี่ ม้าลาย
ม้าลาย หมดแล้วเหรอมีประมาณนี้ใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะ แล้วสภาพอากาศเป็นยังไงล่ะครับมันเป็นที่ราบสูงนะสีน้ำตาลนะเห็นมันเป็นที่สูงนะสภาพอากาศแบบไหนอะไม่ได้บอกคุณเลย สภาพอากาศป่าไม้อะเป็นยังไงอะ
อากาศ
สภาพอากาศมันเป็นยังไงที่ราบสูงนะหนูยังขาดตรงนี้ไปเลยนะครับนะอ่าไม่เป็นไร อ้าวหนูลองดูซิว่าทวีป อเมริกาเออแอฟริกาเนี่ย เออภูมิภาค แอฟริกาใต้เนี่ยลักษณะอากาศแบบไหนอะ ลองเช็คซิแบบไหนหนูขาดตรงนี้ไป อ่ะไม่เป็นไรไม่งั้นหนูไปเพิ่มเติมในหัวข้อสภาพอากาศกับป่าไม้มาเป็นไงเนาะนะครับอ่ะปรบมือเพื่อนครับไป อ่านิดนึงทะเลทรายมันจะมีโอเอซิสนะครับนะกลางเขาเรียกว่าแหล่งน้ำกลางทะเลทราย โอเอซิส มันเป็นแหล่งน้ำที่สามารถดื่มได้ นะครับนะมันจะเอาไว้มันเป็นแหล่งน้ำกลางทะเลทรายทะเลทรายมันหาน้ำยากครับเรียนนะถ้ามันเจอแหล่งน้ำเขาเรียกว่าโอเอซิสกลางทะเลทรายครับนะนะครับ
โอเอซิสคืออะไร
อ่ะโอเคแล้วสัตว์ที่มันใช้ในการเดินทางในทะเลทรายคืออะไรอะ ทำไมถึงต้องเป็นอูฐด้วยเอาม้าไม่ได้เหรอ
ก็ เท้ามันอุ้มน้ำแล้วมัน
เออมันทนน้ำแล้วมันเป็นยังไงอีก มันทนต่อความร้อนมันสามารถกักเก็บน้ำใช้ได้นานใช่ไหมล่ะเนาะนะครับน้ำมันแข็งแรงมันทนแดดมันเถอะทนร้อนได้ดีครับนะเลยใช้อูฐในการขนส่งต่างๆเนาะเดินทางต่างครับเนาะอ่ะโอเคครับต่อ